เอาอะไรให้ฟังนี่ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง ยกมือขึ้นมาห้านิ้วพร้อมกัน
รูป
รูปคืออะไร รูปคืออะไร ตอบพร้อมกันรูปคือร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มีธาตุดินคือส่วนแข็งธาตุน้ำคือส่วนเหลวธาตุไฟคือความร้อนลมคือลมที่เคลื่อนไหวลมหายใจลมตดลมโว้ย ใจพอ เมื่อมีสี่ธาตุประชุมรวมกันจึงเรียกว่าร่างกายหรือรูปรูปมีความรู้สึกไหม รูปไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรเลยเป็นที่ตั้งของนามก็คือจิต เข้าใจไปหมดที่เนี่ย เวทนาคือ อาจจะฝ่ามือลงไหมล่ะ รูปคือร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มีอยู่สี่ธาตุรวมกันเป็นรูปรูปคือร่างกาย ร่างกายไหนร่างกายพวกเธออยู่ไหน ก็ร่างกายทั้งหมดเนี่ยนะร่างกายรูปนี่ไม่ใช่รูปต้นไม้ภูเขาใบหญ้านี่ไม่ใช่ดิรูปคือร่างกายเห็นไหมง่ายไหมพุทธเจ้าบอกว่าต้นเหตุแห่งทุกข์ก็คือกายนี้ซึ่งประกอบด้วยมหาภูตรูปทั้งสี่ประชุมรวมกันนี่ เข้าใจป่ะนี่บ่ได้ว่าฮีเลียมลิเธียมบ่ได้ว่าเด้ เรียนบ่บุเถ่าบ่แห้งแล้ว เอาเวทนาคือหยัง เวทนาคืออะไร อ่าความรู้สึกแบ่งออกไปอีกเป็นสามอย่างมี สุข ทุกข์ เฉยเฉยเนี่ยคือรู้จักอยู่บัดที่นี่บัดสุขขึ้นคือบ่รู้จักละบัดที่นี่คือบ่รู้จักบัดที่นี่นี่ต้นเหตุแห่งทุกข์มาแล้วสุขเวทนามาแล้วนี่คือต้นเหตุแห่งทุกข์ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้สุขเวทนาเราก็ทุกข์ในทุกข์ก็ทุกข์เนี่ยไม่ต้องเว้าเลยทุกข์ปุ๊บก็ทุกข์ปุ๊บเลย มีทุกขเวทนาก็ทุกข์อีก เฉยเฉยนี่เมื่อไม่ได้เฉยเฉย ได้อารมณ์สมาธิ เมื่ออยากได้ให้มันคงอยู่พอมันไม่คงอยู่ก็ ทุกข์ เวทนายึดได้ไหมที่เนี่ย เวทนายึดไม่ยึดไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาควรหรือที่พวกเธอจะยึดว่านั่นเป็นเธอเป็นอารมณ์ของเธอ เหมาพอได้รูปนี่ก็จะไม่รู้ไปแล้ววะ สัญญามาที่เนี่ย สัญญาคืออะไร ความจำได้หมายรู้คืออะไร อย่างนี้ บางคนไม่รู้ บางคนก็แก้วบางคนก็ฝาบางคนก็จัก จำได้เมื่อไหร่นะสัญญามาแล้วนะนะ เข้าใจไปแบบที่เนี่ยอันนี้อะไร เลิฟใช่ไหมเนี่ย ฝากแล้ว เนี่ยสัญญา ไอ้สัญญามันจริงไหมเนี่ยมือเนี่ยมันจริงไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ปรุงมันก็ไม่จริง เข้าใจไหมเนี่ย นี่มันทุกข์เพราะอะไร มันแปลความหมายว่าสิ่งนั้นไม่ดี มันเลยทุกข์ เออยังสี่ละมัก มาถึงสี่ก็บ่มักก็ฉัน เข้าใจว่าแบบที่เนี่ย มันตัวสัญญาจึงเป็นสิ่งหลอกลวงเรา เข้าใจหรือยัง เห็นเห็นเห็นหน้าแฟนเก่าแล้วเป็นยังไง ถ้ามันดีกับเราโอ้คิดถึงจังเลยถ้ามันร้ายกับเราอ่ะบักห้านี่ เข้าใจไหมเนี่ยทั้งที่เลิกกันไปตั้งนานแล้ว ขออภัยนะเป็นพระพูดไม่เพราะด้วย หน้าตาดีอย่างเดียว ข้อสี่ รูปเวทนาสัญญาแล้วรู้จักแล้วนะ memory ความจำ ทุกอย่างที่มีเรื่องราวนี่เรียกว่าสัญญา สัญญาจึงประกอบด้วยทั้งหมดที่เรารู้จักเลยเนี่ยจะรู้ไม่รู้ก็สัญญาหมดเลยมันปรุงเรียบร้อยแล้ว อันสุดท้าย เออมันจะไม่สุดท้ายพูดผิดสี่ สังขารคืออะไร อ้าวบัดนี้คือตอบได้หรือไม่ไง มาถามก็บรู้เรื่องก็สั่น ความนึกคิดปรุงแต่งนี่คืออะไร เสียบ่ นี่นึกคิดปรุงแต่ง อยากน้ำเด้วะสัน อาจารย์กินอย่างคือเป็นตาแสบแต่เนี่ย เนี่ยความคิดปรุงแต่งรู้จักไปแบบที่เนี่ย บ่ได้ยินก็เลยบ่เซยเลย กัน อ่าแสบป่ะ นั่นอยากน้ำเฮาล่ะเนี่ยความคิดปรุงแต่งรู้จักหรือยังทีเนี้ย เข้าใจไหม <laughs> ภาพเกิดขึ้นและมีเรื่องราวนั่นเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง ถ้ามันเห็นเฉยๆแล้วมันมันมันไม่มีเรื่องราวแสดงว่ามันไม่ปรุงแต่ง ง่ายว่าแบบนี้ถ้ามานะ สิ่งใดเกิดขึ้นที่มีเรื่องราวมีภาพมีอารมณ์สิ่งนั้นปรุงแต่งหมดเลยดีกับชั่วเฉยๆนี่ล่ะ ยึดได้ไหมทีเนี้ย ยึดไม่ได้เพราะอะไร มันไม่เที่ยงมันแปรปรวนสุดท้ายมันก็หายไป รักกันอยู่ดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีคนมาบอกว่าไอ้คนนี้มันนินทาเธอนะไม่พูดกับคนนั้นเลย ทีนี้มันมาบอกใหม่อ๋อขอโทษนะจำผิดคน <laughs> เนี่ยสังขารปรุงแต่งเข้าใจหรือยังเนี่ย มันหลอกเรา เข้าใจว่านี่ เมื่อเรามีความเป็นเราเกิดขึ้นไปยึดมั่นถือมั่นหมายมั่นกับสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นทุกข์ทันทีอโปเอ้ยอาณารถยางแตกแล้ว ทุกข์เลยรีบไปดูเลยเฮ้ยยางแตกได้ไงวะ แต่พวกนี้นั่งเฉยเพราะไม่ได้รถมา แต่คนที่รถมาก็บอกเอ้ยรถกูหรือเปล่าวะ เมื่อไหร่ที่เป็นมีอะไรเป็นของเราเมื่อนั้นทุกข์เลย ง่ายไหมธรรมะ สิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นเป็นเราเมื่อนั้นก็เกิดทุกข์เลย อันสุดท้ายคืออะไรห้า หนึ่งรูปสอง สาม สี่ สุดท้าย ดีกัน <laughs> ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลย รู้เฉยๆวิญญาณมีหน้าที่รับรู้สิ่งที่กระทบแล้วปรุงแต่ง จะมีคนคนหนึ่งรู้อยู่ตลอดเวลา รู้ว่าเรารู้ รู้ว่าเราโกรธรู้ว่าเราเสียใจรู้ว่าเราดีใจรู้ว่าเรากลับมากายรู้ว่าเราคิดรู้ว่าเราร้องไห้รู้หมดเลย นี่เรียกว่าวิญญาณ แต่ทั้งสี่นี้ทำงานพร้อมกันเร็วมากจึงเห็นไม่ทัน เราก็เลยเห็นที่ความคิดก็พอ ดูความคิดเกิดขึ้นรู้ทันความรู้แล้วว่าจิตปรุงแต่งแล้ว ทีนี้ห้ามมันไหม ไม่ห้าม เห็นมันตามที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เมื่อใดเห็นได้ดังนี้พวกท่านทั้งหลายก็จะเริ่มเข้าใจว่าขันธ์ห้าแยกกันทำงานรูปส่วนรูปเวทนาส่วนเวทนาสัญญาส่วนสัญญาสังขารส่วนสังขารวิญญาณคือธาตุรู้ห้าธรรมชาตินี้แยกกันเมื่อไหร่เป็นโสดาบันทันทีเลย แต่ทำไมไม่เป็นโสดาบันล่ะ ฮะ สมัยก่อนพระเจ้าก็น่าจะสอนง่ายกว่านี้อีกนะ <laughs> ราคะคินาโทสะคินาโมหะคินา ราคะก็เผา ใช่ไหมโลภก็เผา อยากได้อยากมีอยากเป็นก็เผา เมื่อกี้ถึงไหนแล้วปวดหัวแล้ว ไม่ไหวแล้ว รูป ท่านบอกว่าทุกข์คืออะไร ทุกข์คืออะไร ทุกข์คืออาการ ฮะความไม่สบายใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์นั่นคือทองอยู่เสมออยู่คืออะไรก็สัตว์ ทุกข์ก็มีแค่ทุกข์กายกับทุกข์ใจแค่นี้เอง แล้วทุกข์มันละได้ไหม อยากให้หมดทุกข์ได้ไหม ได้เหรอ เออ ตบหน้าสักทีที่เราให้หายให้หายเจ็บที่นั่นน่ะ มันหายได้ไหม มันหายไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ยึดมั่นถือมั่นคนตบหน้าก็เออกรรม อยู่ดีๆทำไมเขามาทำเราอะ แสดงว่าเราเคยทำเขามานะ เห็นได้นี่ทุกข์ก็คลายออกไป อภัยได้ ยอมได้แพ้ปิ่น สดน้ำอีกคน แซ่บ ยังบ่น้ำ ซ้ำนี่ละธรรมะจะไปยากยัง สดน้ำซาก็เป็นพระอรหันต์แล้วตัวอันนี้เป็นน่ะ โอ้ยมาปึกกักแท้ จะปฏิบัติอย่างนั้นจะปฏิบัติอย่างนี้จะปฏิบัติยากอะไรก็เห็นทุกข์ใช่ไหมรู้ว่าการทุกข์ ละสมุทัยก็คืออะไรขันธ์ห้า มายึดมั่นถือมั่นในรูปมายึดมั่นถือมั่นในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ปล่อยออกได้ก็จบแล้วแค่นี้เองธรรมะน่ะนะ อันนี้คิดคิดขึ้นมาก็เป็นเราคิด อะไรเกิดขึ้นมาก็เป็นเรา มีแต่เราหมดเลยไม่เคยเห็นไม่เห็นความไม่เป็นเราเลยในความคิดก็ไม่ใช่เรา ในกายก็ไม่ใช่เราก็ไม่เห็นนะมันจะพ้นทุกข์ยังไงนะ ก็เห็นว่ากายฉันผมฉันของฉันเสื้อฉันรถฉันเงินฉันทองฉันมีแต่ของฉันหมดเลยแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นว่าอะไรที่ไม่เป็นเราไม่เคยเห็นเลย และท่านก็บอกวิธีการด้วย เมื่อใดเห็นได้ดังนี้นิโรธจะปรากฏมันจะดับลง ความยึดมั่นถือมั่นมันจะดับลงความรักมันจะดับลงความโลภมันจะดับลงความหลงมันจะดับลงความยึดถือต่างๆมันจะดับลงความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะดับลง นิโรธจึงปรากฏขึ้นมา ผู้ใดถอนความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ นิโรธจึงแจ้งณขณะที่เห็นนั่นนะ เมื่อเห็นได้ดังนี้ถ้านิโรธแจ้งแสดงว่ามันดับแล้วนี่แสดงว่ามรรคถูกวิธีมรรคพระองค์ก็บอกว่ามีปัญญามีศีลมีสมาธิพระองค์เอาสมาธิไปไว้ท้ายนู่นนะ พระองค์เอาปัญญามาก่อน ผู้ใดเข้าใจด้วยปัญญาบรรลุธรรมโลด